สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาพาไปสุ่มตู้ธาตุพืช ลอง rate ตู้ใหม่กันนะเนื่องจากว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยไปเที่ยวเว้ยมันมีน้องคนหนึ่งทักมาขิงบอกพี่ตู้ธาตุพืชมัน rate โคตรดีเลย มันเปิดได้ลิลลี่3ตัวในครั้งเดียวนะครับ โอ้โหโคตรเวอร์ แล้วแม่งเวอร์จริงมันมานะครับ เดี๋ยวนี้ตาผมบ้าง ผมกำลังเล็งลิลลี่เอาไว้ เพราะว่า patch ต่อไปนะครับ น่าจะเป็น patch Awake ของลิลลี่ใช่ไหม เดี๋ยวดูดาวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าของผมเนี่ยดาวเท่าไหร่ นี่ ตอนนี้อยู่ที่ 6 ดาวหรือว่าดาวปลุกพลัง 1 ดาวนะครับ เราก็ไปลุยกันเป้าหมายนี่อยากจะได้ 7-8 ดาวอ่ะแต่น่าจะยากครับ เอาแค่ว่าวันนี้อัพดาวก็ชื่นใจแล้วนะ มา เดี๋ยวรู้กันว่ามันจะดีอย่างที่เขาเนี่ยขิงกันหรือเปล่านะครับ คือลุ้นได้ 2 ตัวใช่ไหมจะลุ้นเจ้าคาเมเลียกับลิลลี่ Awake นะครับ นี่ตามนี้นะ rate ถือว่า 0.943 หรอ 0.943 แต่ถ้าเป็นตู้ธรรมดาเนี่ยลิลลี่จะอยู่ที่ 0.4472 นะครับ โอเค มา ลุยกัน มาไหม ซอเบมาว่ะ เสร็จซอเบมานะครับ พิมพ์ตัด100 ชิ้นก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ โอ้โห ยังคงนิ่งกริบนะครับเอ้ยทำไมเอาแบบนี้วะ ไม่สดชื่นเลยวะตู้เนี้ย โอ้โห เอ้ยแต่ว่าตัวในตู้มันออกนะ เจ้ามัทฉะตอนแรกมัทฉะเข้าใจว่าเป็นธาตุพิษเนอะแต่ดันไปเป็นธาตุพืชนะครับ อะไรวะเนี่ย พระเจ้า โอ้ยคาเมเลียมานะครับอย่างน้อย1ตัวในตู้ก็ยังมาว่ะถือว่ามาในตู้2ตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหลุด rate ขนาดไหนนะครับ2ตัวในตู้นะนับไอ้เจ้า มัทฉะด้วย ถามว่าเกลือไหมเกลือวะโอ้ทำไมมันขิงเราได้วะ อะไรวะ เห็นเขาว่าดีเนี่ยอันนี้หลุด rate นะครับ ขิงเหรอ no <laughs> ดีแบบนี้ไม่เอานะครับ ดีแบบนี้ผมไม่อยากได้ มึงเอาส่งภาพตัดต่อมาหรือเปล่าวะฮะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหธาตุดินมาผมว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวรีดวงผสมตู้นี้ก่อน อ่ะสุ่มตัวนี้รีดวงไปนะโอ้ยคริมสันมาว่ะ <laughs> แต่มันหลุด rate เดี๋ยวดูพิมพ์ตัดฟรีนะครับ พิมพ์ตัดฟรีให้หมด อยากได้ลิลลี่ patch หน้าเนี่ยผมว่าตึงแน่นอนและ อะไรมาโอ้ยอันนี้ถือว่าโอเคอันนี้โอเคถึงแม้จะไม่ใช่ตัวในตู้ rate นะแต่ว่า มันยังมาว่ะHoly Awake นะครับ มาเดี๋ยวดูของจริงกันจะสุ่มก่อนให้มันเหลือ 100,000 เพชรแล้วกันนะครับเพราะว่าพิมพ์ตัดฟรีเนี่ยเราก็หมดไปเยอะแล้วแล้วมันโหมีแววว่าจะแสบขอลิลลี่ตัวเดียวพอใจเลยอัพดาวนะครับ มินช็อกนะครับมินช็อกธาตุลม ตรง rate แค่ประมาณ3ตัว เอ้ย <laughs> จะร้องไห้อ่ะรีดวงก่อนดิรีดวงก่อนทีหนึ่ง รีดวงอ่ะไปครับ โอ้โหใครว่าดีวะกลัวไม่ใช่แล้ว <laughs> เขาว่าดีกันเป็นไง เฮ้ยเนี่ยไม่มาเลยนะครับถามว่า patch นี้จริงๆน่าสุ่มไหมมันไม่ได้น่าสุ่มนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ awake แต่ถ้าใครแบบไม่รู้จะสุ่มอะไรอยากจะย่อยเพชรอยากจะหาตัวรอบข้างอื่นๆเหมือนผมเนี่ยผมว่ามันก็ยังพอได้อยู่ Burning Sapphire นะครับ วู้ ทุกคน ผมว่าอย่าไปสุ่มเลยตู้แม่งโคตรเกลือ ใครว่า rate ดีวะ เนี่ย ธาตุพืชแม่งออก3ตัวออกคาเมเรียที่มันดีคือออกนักธนูซึ่งนักธนูนี่ไม่ใช่ธาตุพืชนะครับธาตุลมนะสุ่มสลับตู้ด้วยสลับตู้ด้วยนะครับ รีดวงไป มา โอ้โห จี๊ดเลย ผมว่าไม่ใช่เลยครับแม่ง <laughs> จะร้องไห้ว่ะ มา เดี๋ยวขอดูหน่อยเราจะไม่ skip นะครับ skip แล้วมันเกลือเฮ้ยรวมพิมพ์ตัดฟรีนี่น่าจะหลายหมื่นเพชรอะ100 ชิ้นปะแล้ว มัน โอ้โห ตัวแบบมีคาเมเลียที่พอรับได้แล้วก็ตัวตู้อื่นอะพอรับได้ตู้มันเองแม่งอย่างกากอะ เอามาเดี๋ยวดูกันว่าพอไม่ skip เป็นไง ดูกันนะครับรอตัวมาแป๊บหนึ่ง ต้องใช้วิธีขั้นสุดท้ายแล้วมาดิดูสีอ๋อไม่ใช่โอ้ยังเป็นตัว rare อยู่นะครับ โอ้ แสบไหมมาทุกคนดูสีลิลลี่ใช่ไหมสีนี้ไม่ใช่นะครับ มัทชาโอ้ โห โอ้หลอนมัทฉะนะครับไม่กล้ากินเลย <laughs> โอ้โห เนี่ย มันออกแต่ธาตุอื่นนะจะให้2 ครั้งแล้วกันนะครับไม่เอาแล้ว ผมว่านะ rate อะมันไปทางอื่นเลยคือแม่งหลุดสุดๆเลยอะ มันอาจจะดีกับคนอื่นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ไม่ได้ว่ะ นี่ อันนี้ตู้ธรรมดานี่ว่ะลืมไปตู้ธรรมดายังดีกว่าเลยอะตู้ธรรมดายังโอเคกว่าเอามาให้2ทีสุดท้ายว้าย Stardust มึงมาทำไมตก meta ไปแล้วทำไมไม่เอาโดเอลโอ้โห อันนั้นมา2ตัวนะครับ สุดจริงอันนี้ถือว่าได้อยู่แต่เดี๋ยวดูรอบนี้ โอ้โหโดเอลว่ะ <laughs> นี่นะครับขอนิยามเลยมันคือตู้มัทฉะทุกคนแม่ลิลลี่อย่าว่าจะตัวเลยเศษมาสักเศษหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูดิ เจ็บใจว่าเศษแม่งเหมือนจะไม่มาด้วยนะครับโคตรเกลือ โอ้โหแต่ว่าโดเอลอัพดาวอ่ะขอบใจ ได้โดเอลผมสดชื่นนะแต่ว่าถามตรงๆโคตรเกลือเลย คือมันควรจะออกตัวใน rate มากกว่าใช่ไหมแม่งมาออกอะไรก็ไม่รู้ให้อีก2ทีจริงๆแล้ว มันดันมาแบบสดชื่น สดชื่นนะครับ2ทีท้ายแบบโอ้โห super epic มารัวจัด เลิก ตู้นี้นะครับไม่แนะนำให้สุ่มแม่งเกลือจัดมึงได้ได้ยังไงกันวะโอ้โห ออกแต่มัทฉะ <laughs> โอเคครับยอมนะเก็บเพชรไว้รอ patch หน้ากันดีกว่าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ